ไม่รู้ก็คือก็คือสนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ มันมันก็อยู่อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ เราก็ คือนึกออกปะว่าแฟนเก่าเราทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาสนิทกันมากเขาเจอกันบ่อยมากแล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้เจอกันเพราะเหมือนเราก็แบบเออเหมือนเป็นแบบเออฝั่งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ อืมก็เลยไป hang out กันไปแบบ เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะแค่เราหรือเปล่าที่สนิทอะไรเงี้ย
จากกรณีมารีเบรินเนอร์นะคะออกมาชี้แจงความสัมพันธ์กับไฮโซบอสอดีตสามีของเชอรีนว่ามีการคบหากันหลังจากทั้งคู่ต่างก็โสดนานเป็นปีคุณผู้ชมและยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับบุคคลที่ถูกกล่าวถึงเคยรู้จักกันในวงกว้างนะคะของกลุ่มเพื่อนในอดีตและตัวมารีเองเนี่ยก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญค่ะในการเลือกคบคนโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ส่วนตัวนั้นคุณผู้ชมโดยล่าสุดนี้เลยนะคะทางด้านของเชอรีนได้ออกมาไลฟ์สดขายของและบางช่วงบางตอนนะคะมีคนเข้ามาถามว่าสรุปเนี่ยสนิทไหมซึ่งสาวเชอรีนนะคะก็ได้ตอบด้วยค่ะว่าไม่รู้สนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจนะคะของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนนะคะของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันค่ะอาจจะเป็นที่เรานะคะเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเรานะคะเป็นเพื่อนกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็นึกออกป้าแฟนเก่าเราทั้งคู่นะคะเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีนะคะแล้วเขาสนิทกันมากเจอกันบ่อยมากค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของเชอรีนเนี่ยก็ได้เผยต่อด้วยนะคะว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยก็นับเขาเป็นเพื่อนคนนึงเพราะปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไป drink นะคะชวนกันไปตีแบดชวนกันไปลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะนะคะก็เลยรู้สึกว่าค่ะก็อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าซึ่งนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดขายของของเชอรีนคุณผู้ชมที่ได้พูดเอาไว้แบบนี้อะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเชอรีนกันค่ะ
ไม่รู้ก็คือก็คือสนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ มันมันก็อยู่อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ เราก็ คือนึกออกปะว่าแฟนเก่าเราทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาสนิทกันมากเขาเจอกันบ่อยมากแล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้เจอกันเพราะเหมือนเราก็แบบเออเหมือนเป็นแบบเออฝั่งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ อืมก็เลยไป hang out กันไปแบบ เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรเงี้ย อืม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะแค่เราหรือเปล่าที่สนิทอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไปดริงก์ชวนกันไปตีแบดชวนกันลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ก็ <laughs> ก็อาจจะ ก็อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าเราเราเราก็ ไม่ไม่ว่ากันเข้าใจได้อืมนั่นแหละไปเปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น เฮ้ย อะไรคะ ขายของต่อดีกว่าถ้างั้นไม่รู้จะพูดอะไรละขายของต่อดีกว่าอันนี้โปรไบโอติกนะคะทุกคน <laughs> โปรไบโอติกนะคะทุกคน